เปิดค่าเฉลี่ยความสูงวอลเลย์บอลหญิงไทย U16 กับจีน ต่างกันลิบลับเห็นแล้วเข้าใจเลย ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนหญิง อายุต่ำกว่า 16 ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 1 ปี 2023 ณ เมืองหางโจวประเทศจีน เกมในรอบที่ 2 นัดชิงแชมป์กลุ่ม E ระหว่างทีมชาติไทย แพ้เจ้าภาพจีน 0-3 เซต ทั้งนี้แฟนวอลเลย์บอลคิดเห็นตรงกันว่าทีม U16 สาวไทย แพ้จีนเพราะเรื่องของความสูงอย่างชัดเจน ทั้งนี้จีนมีค่าเฉลี่ยความสูงทั้งทีม 185 เซนติเมตร สูงที่สุดในทีมอยู่ที่ 192 เซนติเมตร ถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับอายุเฉลี่ยไม่ถึง 14 ปี ส่วนไทยค่าเฉลี่ยความสูงอยู่ที่ 170 เซนติเมตร สูงที่สุดอยู่ที่ 179 เซนติเมตร อายุเฉลี่ยในทีม 14 ปี อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่อง